สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเล่น Roblox map Tower Defense นะครับ แล้วช้างโอ้ย นี่ทุกคนก็จะเห็นนะครับ มีการดวงฮอกแมน
ลองกดที่ฉันดูสิ
ให้ ค่อยสองตัวแค่นี้ มีแค่5ช่องเองนะ
จริงๆแล้วยังมี6ช่อง
อ๋อไฮเปอร์ อ๋อ
นี่ตัวที่มีจะให้เอาไปแจก นี่
แจกคนดูเหรอ
นี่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  นี่นี่ นี่เราหนู
เออ นี่คือตัวทองทั้งหมดที่ผมจะเอาไปแจกคนดูนะครับ น้องผมบอกว่าให้เอาไปแจก ยัมมี่มากๆเลย ทั้งหมดนี้ thank you นะมิก
ไม่รู้จริงๆ
บอนนี่ด้วยเหรอ
บันนี่บันนี่บันนี่ฮาโซบันนี่ไม่ต้องห่วงเลยไม่ต้องห่วง
โอเคนี่ครับตัวรูปจะเอามาจากคนดูนะครับ ลบตัวไก่ทิ้งไปก่อน ออกไปหมดแล้วออกไปจากกระเป๋าฉันจ้ะ ลบไปให้หมดลบไปให้หมดอย่าให้เหลือ ลบไปให้หมดลบไปให้หมด อย่าให้เหลือ ลบหมดเลยอะ หมดกระเป๋า โอเค งั้นเราไปเล่นกันเลยดีกว่ามิ นี่ก็คือตัวที่ผมจะเอามาแจกคนดูนะครับ นี่ ครับแต่คิวปิดไว้แจกนะเอาไว้สอนคนดู AFK แต่ถ้าใครอยากได้คิวปิดนะครับ ก็ติดตามครับก็ติดตามไม่ถึง250ครับตอนนี้231แล้ว เย้ ไฟฟ้า
คนดีคนดีเราอยู่แรงอะไรแล้ว
ไป แรงสองเอ้ยแรงหนึ่งแรงหนึ่ง
โอ้โห เราก็อยู่แรง7แล้วนะ
เหรอ จะแรงแปดแล้ว
แต่ว่า ฟาร์มไปวนกันได้ในกา300ก็ถึงได้90อะ
เดี๋ยวอะไรอ่ะ
95 94
Titan Cameraman อ้าว Titan Cinema Man สังงั้น
ทำไมเป็นไอ้คาเมราแมนวะ
ชื่อคุณดี พูดไปม่วงอ่ะแหละ
มิวนี่
ซุ่มกินเกลือ
มิวนี่มันต้องอันนี้ ซุ่มดิ ไอ้ก็มิวไม่ซุ่มนั้นนะมิวก็ซุ่มนี้แหละ ไม่ออก เนี่ยบอกแล้ว
เกลือทั้งนั้น ลบเกลือออกไปจากในกระเป๋าสมินา สมินามินา เอเอวะกะวะกะเอเอสมินามินาซามิอาเบกะอามาสมา ซามินามินาโอ ซามินามินาโอ ไปเล่นกันเลยดีกว่าครับ ของที่เราแล้วตัวที่เราจะเอาไปเล่นวันนี้ก็คือ Guardian Clockman แล้วก็มิววิ่ง
นี่ให้
แล้วก็ไอตัวบอล ซานต้า แล้วก็แอตโต้ toilet นะคะ เอ้ยไม่ใช่แอตโต้ toilet แอตโต้ Titan Cameraman นะครับ ส่วนของบีกันจะเป็น
นี่คือมิวไปแล้วทำไม นี่ตัวที่น้องเอาไปเล่นก็คือ
เลเวนคอนซานต้ามิววิ่ง แล้วก็การเดียน แล้วก็ ไนท์เทเลสปิเกอร์แมน แล้วก็ไฮเปอร์นะครับ
แล้วมิวอะ
พี่ก็จะเป็น แอต โต toilet แล้วก็การเดียนคอกแมน แล้วก็ไอตัวบอล แล้วก็ มิววิ่ง
อืม
แล้วก็ซานตาด้วย เนี่ยแหละตัวที่พี่จะเอาไป โอเคกด trade ได้เลย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย นี่มันกระบิดนี่ว่า
เอาออก
ไป
เฮ้ยนี่มันใครเนี่ยมันกะล้อลวงเหรอมันจะแอบไปเล่นกับเราด้วยป่าวะ
โอ
เกือบ
้
ใครนะ
94
ไหน
94 ใช่
อยู่เวฟ 94พี่อยู่เวฟ30
ต้อง
เฮ้ย What the hell แล้วใช้เวลาไปสร้างเอา300 400มันขึ้นไปได้ไงวะโหล แล้วดูดิ ไอ้นั่นดิวแมนเดี๋ยวอย่าเพิ่งเชิญมา น่าจะมีเยอะแล้วนะเนี่ย
ไอ้ท่านยูแมนมันเก้ากว่าดิ ไหนสิ
มีต้องการ ถ้า76ก็จะอยู่ประมาณเท่าไหร่เนี่ย100ก็ประมาณหนึ่ง
นี่เมลเราอยู่94ใช้เวลา74 54
What the hell ป้ามิกไปเล่นกันเถอะ เราจะไป
ตามน้องมาก่อนไปตามน้องมาก่อน
อะไรอ่ะ มีอะไร อะไรขึ้นไปบนนั้นทำไมอ่ะ แล้วไปทำอะไรอ่ะ ไปไหน อ๋อเจอแล้ว ส่งชื่อมาด้วยนะครับ ถ้าคุณ
ก็ไม่ส่งก็ได้ตัก
อาจส่ง ตัวให้คุณพ่อคุณก็ได้นะครับ หรือไม่ก็คุณยาย กัน ไป กด
ซี
โอเคครับ
หนึ่งครับ วันนี้ก็มาอยู่ช่องเก๋
ฮะ อะไร
นี่กู
อย่าพูดคำหยาบหรือปะ
ไม่ต้องพูด
งั้นเดี๋ยวพี่จะบอกแม่ นี่ไง
มิว เราขอเล่นกันก่อนได้ไหม
อะไรก็มีก็เข้ามาแล้วก็ต้องเล่นดิ
ไม่ เอาอ่ะโอ้
ก็เด็กฮอกแมน
ทุกคนทำกดติดตามนะ
กดติดตามผมด้วยนะครับ
ไม่ต้องกด
พี่บอกให้กดก็ พี่บอกให้ทุกคนกดแล้วตอนนี้ทุกคนคงกดไปแล้วแหละ
ทุกคนเริ่มติดตามได้เลย
อะไรมิเยี่ยมทราบแชงพี่ด้วยป่ะ
เรากดติดตามไปได้เลย แล้ว ติดตามจะให้เงิน1 บาท
เร็วรีบวางการเดียนคอกดิรีบวางการเดียนดิ
เออ วางวางดิ
วางดิเร็ว
วางดิวางดิ
วางดิ
วางดิ เออคือยังไง เราจะแบบเพื่อนไม่บอก เอ เอ ซี ซี
ระวังว่าเราจะพ้องพวกมันจริงๆ
เอ ซี ซีไม่ชับเอ ซี ซีไม่ชับ
ปูนซีเมนต์ซีเมนต์ฉากปูนซีเมนต์ซีเมนต์ฉาก นิกลบนิ้ววิ่งได้เลย
เอ้ย เอ ซี ซีไม่ชับ เอ ซี ซีไม่ชับเอ ซี ซีไม่
ไม่วิ่ง
ชับ เดี๋ยวออกไปพูดพูดกูบอกให้พูด
ไม่คูด แล้วจะวางการเดียนด้วย
ไม่วาง ไม่ไปแค่ ก็ฉันก็ให้ กันก็พอ A C M C ไม่ชับ A C M C ไม่ อ้าว
วิกไปดูดิ วางการเดียนแล้ว
มิว วางตรงนี้ วางตรงนี้ มันตีทะลุ มัน LOE
แล้วใครกดสคริปต์วะ
ไม่รู้ โอเค ตัวเริ่มหลุดแล้วมิว วงหลุดบ่อยขึ้น
อ๋อ ก็มีสคริปต์อ่ะ อืมแล้ววง AOE เหรอ
วง LOE
AOE ไม่ใช่ LOE
L O A C M C ไม่ชับ O O O C ไม่ชับ
It's okay
แล้วก่อนไม่ต้องไม่รู้ไหมว่าไททันแมนมิวไททันซีแมนอะจริงๆแล้วเป็นไททันแมนเนี่ยปลอมตัว
It's okay หืม แล้วรู้ได้ไง
อันนั้นเราดูตอนเวล3เลยนะ
อืม
นี่มันเหมือนกัดเลยดูนะ แล้วยะตอนมันกัดตอนนึง เราอย่างนั้นมันตัวแม่ดูนะ
อืม
เนี่ยมันเหมือนเลยเป็นไททันมันปลอมตัว
ไม่ใช่ละ
ใช่ เนี่ย ที่ชัดเจ๋วเลย
นี่ RCKBD ระดับ
A C M C ไม่ชับ A C M C ไม่ชับ อุ้ยไททันบิวแมนจัดการมันเลย เอ้ยกินกินกิน
มีวิ ง
กิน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 อร่อย กินเข้าไปกินเข้าไป
นี่แอปเปิล ไฮเปอร์เข้าใจนะ
ตรงนี้มันจะไปเยี่ยวจะคุ้ม ก็รู้ตอน ก็ไล่ไม่อยากเลย นิว
ออกเลย
ตรงนี้นะ เออนี่
อ๋ออยากให้ลบมากใช่ไหม
ยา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 
Is
ยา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 
your mind โอ้ โย โยโย อาโยอ่ะเอาโยโยโย อิสราเอล เอ้ยมันไม่ใช่ไททันดิวแมนนิกมันแค่ไทเจล
เรารู้ว่าไททันโคเวอร์
ชายแท้เล็บเจล
รู้ไททันโคเวอร์มันคือ ทำไมเยอะเหรอวะ
ไอ้ภูมิบอกว่าเอาวะ คนที่ได้ไฮเปอร์อะว่าเอาโคเวอร์และกับไฮเปอร์เข้า ไอ้ภูมิบอกว่าเหรอถ้าเอาไฮเปอร์และกับโคบัวมันจะไม่ไอ้คนที่ได้ โคบัวจะไม่คุ้มไอ้คนที่มี มันต้องเพิ่มไฮเปอร์ เอาไฮเปอร์แลกกับ โคบัว ไม่ ไม่เป็นไร ต้องเพิ่มใหญ่ แต่บิ๊กไม่ได้ขอเพิ่มใช่ไหมไม่รู้
ไม่หาเพจ
ซีเมน
หาเพจได้ ไม่ทำ ไม่มีเลย
ปูนซีเมนต์มันคืออะไร It's a KBD
เออตาย
ดอบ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 เชีย
เวลา
ยามี
ไฮเปอร์ ไฮเปอร์ออกมา
ดรตีบีดีโดบโดบโดบแล้วทำไมเป็นชายชุดดำอ่ะ
ไฮเปอร์ไฮเปอร์
ชายชุดดำมาเลยอ่ะ
โอ้โห
กางเกงในกกนกางเกงเกงเกงในใน
เก่งไหน เก่งไหน เก่งไหนอันที่ชอบ
มีเท้าเดินมามันทำหัวสกีบีดีดบดบดบ
เดี๋ยว อัปเกรดให้นี้ตอน
อะไร
ตอนนี้
เดี๋ยวค่อยก็ได้มั้ง
แต่มันต้องแต่มันก็อัปเกรดเลเวลตันแล้ว
แต่พี่ต้องอัพตัวเงินเพื่อให้ มันครบไง
ไม่ต้องพูดไม่ต้องพูด
จะพูดอะมาทำไมอะ
พ่อก็ช้า
อืม นี่ไปไง
เอซี
สกิบิดีดอก โซโล60%แล้วก็มีมีวิง
อืมใหญ่กว่า
เอามิกเอามีวิ่งแล้วพี่ก็เอามีวิ่งเหมือนกัน มีวิ่งคือตัวเริ่มต้นที่ดี โอเคอัปเกรดเลเวลตันแล้ว แล้วก็ เกเข้ามาในผิดที่แล้วเลยนะเกมมาผิดที่แล้วไอ อีดี ตีบีดีตีบีดีโดโดโดเย็นเย็นตีบีดีตีบีดีโดไปเรนี่ โอเค แอตโตเหมือนไม่ได้ทำอะไรเลย
แล้ว
พี่ก็อัปเกรดวงใหญ่นะ
แล้วก็แอบดีตอนที่สาม
ตอนนี้ มีวิ่งที่เลเวลตันแล้ว
แล้วก็
นี่มันก็ hyper นั่นก็ hyper นั่นก็ไฮนั่นก็ไฮนั่นก็ไฮไฮ hyper เปอร์เปอร์เปอร์ hyper hyper เปอร์เปอร์เอ้ยเอ้ย โอ้ยมิกดู hyper ของมิกดิอยู่ดีๆก็ไปยิงหัวกลายเป็นคอกแมนพี่เกือบตูแย่แล้วเมื่อกี้
hyper มีแย่มากเลย ไอซีไม่ค่ะ
โอเคตอนนี้ก็เลเวลตันแล้ว
hyper
อ่ะหลับ
แถว
วงใหญ่เหมือนกันนะเนี่ย
เดี๋ยวมันคือแถวนะโรงเรียนของประเทศไทย
ประเทศไทย
ที่ร้อน ร้อนมากๆวันนี้ก็เลยไม่ไปโรงเรียน
R C B D เดี๋ยว
เรือ hyper เต็มเลย
แล้วดูดิแอตโตตัวเดียว
ก็มาที่ปกติ
อืม ไฮเปอร์ไม่มีโซโลพี่ยังไม่ว่าเลย อืม
โยไฮเปอร์
ฮะ
ไฮเปอร์ครอบครอง
เดี๋ยวให้พี่วางแอดโตตรงไหนอ่ะ
ไม่ต้องหวัง
โอเคพูดเองนะ เฮ้ยเดี๋ยว มิกไททันคาเมล่าแมนแอตโต แล้วพี่ก็มาเจอแอตโต toilet แอตโต toilet พี่แค่ยังเป็นมีดอยู่อะ ดูดิ
โอ้โห
สองตัวเจอกัน แล้วมันเป็นอะไรเนี่ยมันกลับหลังอะ เฮ้ยเดี๋ยวเลือดมันลบนี่หว่าเมื่อกี้ ตอนนี้พี่แบบว่าหมุนเงินโคตรเร็วอะ
ก็ไฮเปอร์
ฮีโร่ฮีโร
ไฮ่เปอร์นี่ก็ไฮเปอร์รถไฟฮอไปไฮเปอร์ไฮเปอร์
จะให้ปืน
ดีละไฮดีละไฮดีละไฮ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 เปอร์ไฮเปอร์ไฮเปอร์ไฮ ดีละไฮไฮไฮเปอร์ไฮเปอร์ไฮเปอร์เปอร์
เดี๋ยวมัน
คิดจะใกล้กันมาแล้วอู้วออู้วออู้วอ
กิดมาแล้ว
มาแล้วอู้วออู้วอ
เฮือกฤดมา
เฮ้ยเดี๋ยว มันมีความเร็วแล้วความเร็วแล้ว
ยังไงเนี่ยมันก็โดนโซโลมเลย มันชกแต่ละเป็นคอน แล้วมันก็โดนสตันได้จริงๆ โอ้ มีคิวสคริปต์ก่อนตัวมันจะเยอะ
ไปเลย มีก็ให้มีก็ให้ให้ให้
เออดิ ไม่งั้นพี่ก็หลุดแล้วแหละ พูดเองนะ
ตัวสิวางวางวาง
อืม
โอ้ย แหลกเลย
ได้มีคนถึง9ตัวแล้วไม่ใช่หรอ
เมื่อกี้ไม่เห็น
เห็น
เห็น
อืม
เป็นเสียงเราผ่าน
โอ้ย ปิงจริงๆเลยอ่ะ โคตรปิงเลยตอนนี้ อืม พี่ก็วางแอตโต้ที่ไหนเหมือนกันนะ
ทีนี้
ไม่มีสองตัว ส่วนพี่หวังได้แค่16ตัว อือหือเนี่ยมันก็จะหวังได้20แล้ว
อืม มีตัวเต็มไปหมดเลย
พี่จะวางตัว damage 30,000อืม ยิงหนังกระติกสิจ๊ะ
ที่น้องลืมเอาตัวอะไรไป ไม่ตัว
ต้องโดนสมั้ง Let's go. My name is Juju. โอเค โอ้นี่มันคือการปาบอลที่โคตรวิเศษ วิเศษจริงๆการปาบอลแบบนี้ โดยเรื่องคอกแมนไนท์นี่มันเจ๋งจริงๆ อ่าฮ่าฮ่าฮ่าตายซะ หมดเล่น Skibidi Toilet โอเค นี่ ยิงบาซูก้าหน่อย เอาแค่หนึ่งตัวน่ะ
อืม อืม
อืม อืมอ่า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  วางอีกตัวดีกว่า ไม่ควรวางหนึ่งตัว ตรงนี้อาจไม่ไหวให้ damage 60,000ไปเลยดีกว่า ง่ายๆ โอเค
เมลเมล
ตอนนี้
พอแล้ว
ตอนนี้พี่ สองตัว การ ให้ครบสองตัวแล้ว
อืม
ตอนนี้ก็ damage 60,000อัปเกรดเลย
มี
บทออกมาแล้ว มันขึ้นแจ็คสันตูนดูนตูนดูนตูนตูน ออกมาแล้วก็ต้องโดน ยิงไป ยิงไปเรื่อยๆเลย ยิงไปเรื่อยๆ ฮ่าฮ่า เยี่ยมชนะ
ไป
บอสไมเคิลแจ็คสันไม่ใช่แล้ว เนี่ยบอสเพื่อเมืองไทย
หมอกวิญญาณ
บอสอะไรเนี่ยบอสหุ่นยนต์เหรอ บอสน้ำแข็ง อืม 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 โอ้โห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  โอ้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  อืมน้องเจอ อ่าฮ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 ่าเอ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 โฮโฮโอโอเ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 ร เอเอเร อ่ะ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 เอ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 ทุกคนดูสิเว็บจะ10แล้วอ่ะเฮือ
เอเค
อืม
ก็คือเอเค
อืม แหลกมาก บอตเตอร์ดอน พังกี้แมน
มันที่แมน
ตอนนี้ก็วางครบ16ตัวแล้ว ดูสินี่
ไม่ได้
โอ้โหเลือดลดไปนิดเดียวเองนะเนี่ย พังกี้ toilet เพนกวินไง
อ๋อ
อาซูเบดูเบชัน วง AOE เอาปองปองปอง เอาบองบองอะไรดิสเตอร์ดิบิเดนดิสเตอร์เอาว่า the fair เป็นสุดบิเดน โอ้เอ้ยวง AOE โอ้เอาว่า the boy เอาว่า the missile
ไม่เยอะไม่เยอะ
You with us over the road to bay. See what's to mujo over us. ปอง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 อาตาปาปลาไอ้ได้ดิสโต ฮูเร่เอาไม้กับบุกซักกี้ ตาย ตายหมด ตายแน่ นั่นไงตายแล้ว หายตอนนี้เวฟอยู่ที่ 80
โอ้เมียวเมียวเมียว อ่า อ่าเมียวตัวหลุด
พี่หลุดแน่เลย
ตัวมาหาเมียว
อืม
มาเยี่ยมเอาเหี้ยไม่ได้เหี้ย
เอ้ยยังไม่หมดเลย
ตายแล้วนะเมียว
มันจบเว็บ
เฮ้ยเหี้ยสกปรกชิบหายเหี้ยเนี่ย